สวัสดีครับผมนี่ผมไนท์จากช่อง Blackcoin ศูนย์ เก้า วันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ครับผม เอาล่ะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นานแล้ว แล้วผมเพิ่งมาตัดได้ตอนนี้ครับผม ยังไงก็รับชมให้สนุกนะครับ ไปชมกันเลย เอาละมาเซโนกูมาแล้ว กลางล้มเลยสินะ
ผีกำหน้า
โอ๊ยแม่งเอ้ย กูจะโดดไต่เลยเมื่อกี้
อย่าแป๊บ ตัว อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนแดกแล้วกูไอ้เหี้ย
ไอ้แดกเหรอ อุ้ยเฮียท่าอะไรวะน่ะ มึงปาพื้นได้ด้วยเหรอ
เอามานี่สิไป
เอาคี
อืม ออกมาออกมาคุณออกออกไปข้างนอกไปข้างนอก
ได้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 เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เก็บของก่อน เก็บของก่อน
ไอ้เหี้ยไปเจอหมาอีก
ของจำ อ้าวชนหมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนกำแพงสองครั้งแล้วชนหมาอีกทีนึงน่าจะได้อยู่
ไม่โดนในนั่น เออ
สวยสวย
ได้อยู่ได้อยู่
อืม โอ๊ยโดนหมาตีไอ้เหี้ย ไม่โดนบาเซโน่ตีนะกูโดนหมาตีไอ้เหี้ย
อ้าวหมาไปแล้ว
โอ้อย่างน้อยก็ยังเบากว่าไอ้นี่แล้วกัน
มาแล้วแปลงร่างแล้ว
อ้าว
อ้าว
สะดุดโดนฟิโอริเน่ตบหัว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบเท่แล้วไอ้เหี้ยบาเซโน่
โอ้
เกือบเท่แล้วไอ้เหี้ยโดนไอ้นี่ตบหัวโดน
อุ้ยเหี้ยกูลืมไปมันมีท่านี้
อุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยติดติดเลือดไหลติดเอ้ยบัตรละบัตรรัดเหรอหรืออะไรวะบัตรรัดเหรอ
ถ้าไอเลือดไหล ไอไม่ใช่เลือดไหลมันคือฮิวเลือดอะ
อ๋อหยุด
ถ้าถ้าเราอยู่ในสถานะนี้เราจะฮิวเลือดได้ตอนตี
อ๋อ ก็แลกการโดน damage อย่างแรงอะนะทีหนึ่งอะนะ
ใช่ มานี่ลูกมานี่
คือโทเม่
โอ้โห มานี่ เอ้า
มาแปลงร่างละ
มานี่ เออ ชาร์จเลยแล้วกันนี่เหี้ยเกียดรอแล้ว โอ้ไม่โดนหัวด้วย
แม่งแปลงไปร่างแวมไพร์แล้ว ระวังหางเอือ กูจะตายเอาเลยไอ้เหี้ย นั่นไง อยู่ใต้ตัวไปงี้กูจะ เอ้ย
อ้าว
โอ้
อ้าว
อ้าวสวย
กลับร่างพอดีสวย
หมุน ปังปังปังร้อยยี่สิบสามแรงแรงไอ้หนูเอ้ย เอ้ย สวย อุ้ยท่าอะไร อุ้ยท่าพุ่งเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหลุกมาโดนอีก ลุกมาโดนได้แท้เลยกู
เอ้ยมาแล้ว สวยเอ้าไม่ล้ม What the fuck แมวกูยิงโดนแต่ไม่ล้มอะไรวะเนี่ยอ๋อมันหนี ไอ้เหี้ยจบแล้ว
เอาน่ะ ไอ้เหี้ยแมวอุตส่าห์ เหนียวกูเนเตอร์
แม่ง แทนที่จะล้มไม่ล้ม
แล้วแล้ว ไปเจอหมาป่าอีกเอา
สักตัวหนีแน่
หรือไม่ก็มีหนีเลย โอ้ยเต็มหน้ากูเลย โอ้ยติดมังกร
ๆยืดหลบได้เว้ย
ติดท่ามังกร โอ้ยมึงอย่าเพิ่ง แป๊บ ให้กูกินยาก่อนเพื่อน เออ ให้กูกินยาก่อน พูดอยู่
อ๋อท่านี้โอเค
โอเคท่านี้กูไม่รู้
อุ๊ย
<laughs> มึงอะรู้กูไม่รู้
โอ้ยล้ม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  อืมกูรู้มึงจะสะบัดหางไอ้สัตว์ โอ้แปลงร่างอีกแล้ว
แล้วใกล้ตายแล้วแปลงร่างรอบสอง ตามภาษามอนฮันอะแปลงร่างสองรอบสองก็คือใกล้ตาย ใครแฟดวะ มึงเหรอ ไอ้เฮียแม่งวาร์ปได้ <laughs>
ใช่
มึงมาอยู่มันภาคพันเทียนะไอ้สัตว์ <laughs>
อ๋อโอ้โห ไม่คิดว่าจะโดน จังหวะนี้ต้องสแปมตีมัน โอเคเลือดเต็มแล้ว ถอยก่อน อ่าแน่กันได้เฮีย อืมเป็นสปีดฮาร์ดรับรอบหนึ่ง อืมกัน อู เอ้ยฟิโอเลน โอ้ยเฮีย
ทำดีนี่
หายละ
เหนื่อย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 
กูแดกก่อนละ
แดกก่อนแดกก่อน
อุ้ยลบมาแน่ทำอะไรไอ้หนู มาแล้วผู้ช่วยมาแล้ว
ผู้ช่วยชื่อว่าอะไรอ๋อ ลูนาการอน
นี่ไง
ลูนาการอนไอ้เหี้ยฟิโอเน่กู <laughs> ไอ้เหี้ย ฟิโอเน่กูไปตามตัวมาไอ้เหี้ย
กี่รอบสองไง
อืม
ล้มได้ยังล้มแล้ว
ไปที่หัวหน่อย แป๊บแป๊บแป๊บ
โดนทุกดอกสวย จะตายละ ไม่ใช่จ่าตายแน่นอนแล้ว
เอโนปัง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  <laughs> เออ
สวย
ไอ้เหี้ยตอนลมแม่ง damage แรงชิบหายเลยสัตว์ตรงอกแม่งอะ พอเซโนะไอ้ท่าไอ้ท่าหมุนเซโนะผมอะสามฮิตอะคุณฮิตละร้อยสี่สิบ
อืม เหมือนผมจะเริ่มจำได้แล้วคือไอตอนร่างปกติอะไอตีหัวกับตีตัวพอมันแปลงร่างอะตีมือกับ ตีหัวใช่
อ่าโอเค I see this
ตีตรงที่มันเป็นสีแดงๆทำไมหมาคุณไปอยู่ข้างล่างคนเดียวอ๋อมาแล้วมาแล้ว
เข้ามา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 ละ เออยังจะลงพื้นมาอีกไอ้เวนกูก็อุตส่าห์ขึ้นไปแล้วนะ ยังจะลงพื้นมาอีกไอ้เหี้ย
มันต้องกดห้อยก่อนมันต้องกดห้อยก่อน
ไม่ไม่ไม่คือบางทีถ้ามันแบบมันมันอยู่บนอากาศนานนานนะตรงตรงที่มันจบพอดีอ่ะมันจะจบ
อืมอืม
นี่ตรงผมยืนอ่ะมีมันเน็ตอยู่ โอ้โหเต็มหัวร้อยสี่สิบ <laughs> เอาล้ม
ไป Tactical Nuke
กำลังอัด damage อยู่ โอ้ยตัวแดงแล้ว ลงมาหากูซะด้วยเอ้ยเอ้ยอู้นั่นไงไอ้เหี้ยไม่ทันระวัง
โอ้ยอุ้ย กันได้แล้วแท้ๆไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยจะว่าหลบเรากระหกระเบิดแล้ว เหี้ย โอ้ยน้องคนก็แรงเหลือเกิน อ๋อใช่ไอ้เหี้ยกูนึกออกแล้วลืมอะไร กูลืมอัพเกราะ
หนักเลยอันนี้
<laughs> เพราะว่ามันขึ้นอัพมันจะอัพเกราะได้ขั้นหนึ่งใช่ไหมล่ะผมลืมอัพเกราะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนึกตั้งนาน
โว้
โอ้
ท่าใหญ่
ไฮมึงโต้ <laughs>
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยกันระเบิดได้พอดี เกือบแล้วกู
อืม ระวังระเบิดเอออะไรไงล่ะ
อ่ะยังโดนอีก ไปแล้วมั้ง
ไปละ เล่นเพลงรอไว้ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะไป โอ้ของเก็บเต็มเลย ไปไหนวะ ทางนู้นโอเค ไป อะไรอ่ะ
อ้าวโอเค
เอาหมามาเจอหมามาพอดี เอาละ
กำลังไป
พูดคำนั้นออกมาซะ ปล่อยมันสู้กัน <laughs>
ให้มันสู้กัน
นี่กำลังสู้กันเลยล่ะไอ้เหี้ย เอาเฮ้ยหมาขี่ได้คุณ
มาถึงพอดี
รอมันล้มรอมันล้มรอมันล้ม จะเข้าหัว เยี่ยม เอาละตำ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 
ไปชนแม่งเลยแล้วกัน
คนเลย อ้าวผมได้ขี่ มันขึ้นขี่พอดีโทษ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 
ทำอะไรทำเลย
อืมชนกันเองแม่งเลย <laughs> เฮีย พี่อย่าคิดเยอะชนกันเองไปเลยละกัน โอ้ บรรเลงเพลง เอออย่ามาทางนี้สิ แม่งเอ้ยกินยาเสียเปล่าเลยกู
ว่ามันเริ่มแล้วใกล้แล้ว
โอเค stamina รียูรียู มี health regen อยู่ไหวอยู่ แข่งได้นานอยู่ไม่เป็นปัญหาอะไร โอ้ฮะฮะครึ่งหลอดเหรอเมื่อกี้ฮะ อืม
อุ้ยตัวผิดมาช่วยไว้
เอ้า
เอ้าล้มสวย
หัว ล้มไอ้เหี้ย <laughs> เอาไปแดกไอ้เหี้ย
เอ้าโอ้สตัน ยัดเลยแล้วกัน
เตโนเอ้าไอ้เหี้ยโดนหลองรอบเองโหเบาใช่ไหมแม่งเอ้ย เหี้ยเฟียวจัดเมื่อกี้ <laughs> รับมีดต่อ
โอ้ยโกโก้คัน
โอ้โหคันระวังระวัง อ้าว
จบ
กำลังจะตีมาเลยเมื่อกี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับผมทุกคน บ๊ายบาย